สวัสดีค่ะ เราก็มาเจอกับน้องๆด้วยโจทย์รักที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันค่ะ ต้องบอกว่าจี๊ดโดนใจเลยสัปดาห์นี้
โจทย์รักนั้นคืออะไร
โจทย์รักก็คือถ้าแฟนเก่ามาขอรีเทิร์น น้องๆจะทำยังไงค่ะ ระหว่าง say yes หรือว่า say no
การจ้อแจ๊จ้อแจ๊กันนี่แสดงว่าหลายคนน่าจะมีประสบการณ์โดนแฟนเก่าขอรีเทิร์นใช่ไหมคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับสองทีมดีกว่านะครับที่ขึ้นมาโต้วาทีในวันนี้
ค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราทีม Hey Yo
สวัสดีค่ะ พวกเราทีม What's up
Say yes หรือว่า say no
ค่ะ
กัปตันทีมตอนนี้ขึ้นมาข้างบนนะครับ เลือกแผ่นป้าย
เชิญกัปตันทีมเลยค่ะ
ตอนขึ้นมาสเต็ปออกเมื่อกี้ตีกลองไม่เห็นออกสเต็ปเลย เนี่ย
มันขี้อาย
เป็นคนขี้อายใช่ไหมคะ
เลือกแผ่นป้ายเลยค่ะ
ฟึบชึบ
เมื่อเปิดแผ่นป้ายออกมา ทีมขาแดนซ์ตัวจริง What's up ต้องหาเหตุผลมาสนับสนุน Say Yes ส่วนทีมสาวขี้อายเฮโยต้องงัดความน่าจะเป็นของ Say No มาสู้ ทีมไหนจะเหตุผลเด็ดกว่ากัน ให้เวลาน้องๆ ได้เข็นความคิดเด็ดๆ มาประลองสักหน่อยกันดีกว่าครับ
เฮ้ยแบบเราเจ็บแล้วอ่ะ ขอบายดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะ ในการที่จะเลือกนะคะ เพราะว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ค่ะ พวกเราทีม Hey Yo
ระวังตัวให้ดีเถอะถึงเราจะไม่มีประสบการณ์นะ แต่เราก็ได้ฟังจากคนรอบข้างมาเยอะอยู่เหมือนกัน
เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ What's up
เอ้าปรบมือนะต้อนรับ Say Yes ครับ
Say yes ค่ะ
ถ้ามีแฟนเก่ามาขอ รีเทิร์น เราก็อาจจะให้อภัยเขาเพราะเขาไปเจอผู้หญิงมาหลายหลายต่อหลายคน แล้วสุดท้ายเขาก็วนมาหาเรา เขาก็คงคิดว่าเราอ่ะคือคนที่ใช่ เราสำคัญที่สุด เราดีที่สุด ต้องลองอีกสักครั้ง ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ว่าเขาอ่ะมาดีหรือมาร้าย ถ้าสมมติว่าเขามาดี เราก็ได้คบกับเขาต่อไป ถ้าเขามาร้ายคงต้องเลิกกันอีกครั้ง
<laughs>
น้ำพริกถ้วยเก่ายัง ไงก็ยังอร่อยกว่าน้ำพริกถ้วยใหม่ค่ะ
ถ้าเรายังรักเขาอยู่ไม่ว่าเหตุผลใดๆ เราก็จะตอบเขาว่า yes ค่ะ
ฟังพี่บ้างดีกว่า
มาถึงทีมนี้บ้างทำท่าอย่างนี้เลย เตรียมตัวมาบี้สุดฤทธิ์
ใช่ พี่สวยเลือกได้ผู้ชายหน้าเดิมๆเอาทำไม
อืม ค่ะ
say no หาใหม่ใช่ไหม นี่เอาละตอนนี้ปรบมือต้อนรับทีม Say No
ได้เลยค่ะ
ถ้าแฟนมาขอ รีเทิร์น นะคะ พวกเราจะทำยังไงคะ พวกเราก็จะตอบว่า say no คำเดียวเลยค่ะ เพราะว่าที่เขากลับมาไม่ใช่ว่าเขาแบบไปเจอคนอื่นแล้วแบบแบบไม่ไม่โดนใจอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่มีคนเอาก็ได้ และคิดว่าเราอ่ะเอาเขาอ่ะ ใช่ปะ
คนเลือกที่จะมีความรัก แต่ถ้าเกิดรักไปแล้วไม่รู้อะไรเลยก็นะคะ อย่างเช่น อย่างอย่างเช่นนะคะ ประโยคที่ว่าเจ็บแล้วจำเป็นคน เจ็บแล้วทนเป็น ค่ะ คนเราอยากที่จะรักแต่ก็ไม่อยากเจ็บเหมือนเดิมจริงไหมคะ
สุดท้ายแล้วก็อยากฝากถึงทีม Say Yes อะค่ะว่า วันๆก็เอาแต่ยอมเขาอะเนาะชีวิตมันก็เลยได้แค่นี้อะ ขอบคุณค่ะ